ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เปิดและปิดบลูทูธในมือถือ ระบบ Android นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ มือถือนะครับ ระบบ Android อยู่นะครับ วันหนึ่งหากคุณต้องการเชื่อมต่อนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงไร้สายนะครับไร้สายนะครับระยะใกล้กับ อุปกรณ์ Android ของคุณนะครับ บางทีคุณอาจจะต้องเปิดและก็ปิดบลูทูธนะครับในมือถือ Android สำหรับวิธีการวันนี้มีวิธีนะครับ สำหรับวิธีการนะครับเปิดและปิด บลูทูธบน Android นะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ โทรศัพท์มือถือเกือบทุกรุ่นนะครับ ที่ใช้ระบบ Android อยู่นะครับ จะไม่ปัดลงนะครับ ก็ปัดขึ้น ปัดซ้ายปัดขวาคุณลองปัดลงก่อนนะครับ ปัดลงนะครับ ปัดลงถ้ายังไม่สุดให้ลากออกมาอีกนะครับ คุณจะเจอคำว่าบลูทูธ ในที่นี้ถ้าเห็นว่างๆอยู่นะครับ ไม่เป็นสีฟ้าแปลว่าปิดอยู่นะครับ หน้าตานะครับ อาจจะแตกต่างกันแล้วแต่ รุ่นแล้วก็ มือถือ รุ่น ระบบ Android นะครับ แล้วก็มือถือแต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่หลักๆทั่วไปไม่ดึงลง ก็ดึงดึงขึ้นนะครับ ให้คุณลองดูนะครับ ลองดู ในที่นี้ให้ปัดแอปที่เปิดออกก่อนนะครับ ให้คุณลองดึงลงมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเห็นเป็น สีขาวๆอย่างนี้ครับ สีขาวๆอย่างนี้นะครับ แปลว่า บลูทูธถูกปิดอยู่ หากคุณต้องการจะเปิดนะครับ ให้คุณแตะ แตะที่คำว่าบลูทูธนะครับ ถ้าแตะอย่างนี้นะครับ บลูทูธ จะถูกเปิดนะครับ ลึกลงไปกว่านั้นนะครับ หากคุณต้องการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธของคุณนะครับ มือถือ Android ของคุณนะครับ เข้ากับอาจจะเป็น ลำโพงนะครับไร้สาย อะไรต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงไร้สายนะครับ ให้คุณแตะแช่ แตะแช่เสร็จนะครับ คราวนี้คุณจะเห็นหน้าบลูทูธอย่างนี้นะครับ ถ้าดึงมาอย่างนี้คือปิด ลากมาอย่างนี้คือเปิด เราสามารถปิดเปิดในตัวหน้าบลูทูธอย่างนี้ได้ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้ชื่ออุปกรณ์นะครับ เป็นชื่ออุปกรณ์ก็คือ ชื่อมือถือของคุณนะครับ อนุญาตให้ อุปกรณ์อื่นมองเห็นในที่นี้ ถ้าคุณเปิดไว้อุปกรณ์ทุกอุปกรณ์นะครับ ที่เขาเปิดบลูทูธอยู่เหมือนกันนะครับ เขาจะมองเห็นตัวมือถือของคุณนะครับ ถ้าคุณปิดไว้นะครับ จะ เหมือนกับปิดการมองเห็นนะครับ ในที่นี้ในในส่วนของด้านล่างอุปกรณ์ที่ถูกจับคู่แล้วนะครับ ในที่นี้กรณีคุณอยากจะเชื่อมต่อนะครับ ตัวมือถือของคุณเข้ากับ อาจจะเป็นลำโพงนะครับลำโพงหรือว่าอุปกรณ์บลูทูธต่างๆนะครับ ให้คุณมาแตะที่ ตัวชื่อ อุปกรณ์ที่คุณจะเชื่อมต่อนะครับ แต่คราวนี้รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ อุปกรณ์กำลังเชื่อมต่อนะครับ เขากำลังคุยกันอยู่นะครับ ให้คุณรอก่อนนะครับ ถ้าเชื่อมต่อไม่ได้ให้คุณลองปิดก่อน แล้วก็เปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่เสร็จแล้วก็ลองเชื่อมต่อดูอีกทีนะครับ ดูว่าเชื่อมต่อได้ไหม ถ้ายังไม่ได้คุณอาจจะต้องไป นี่คุณลองเปิดมา อนุญาตให้อุปกรณ์อื่นมองเห็นนะครับ แล้วก็มากดที่เชื่อมต่อ ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ให้คุณปิดบลูทูธที่มือถือของคุณก่อน และให้คุณไปปิดกรณีอาจจะเป็นลำโพงไร้สายนะครับ ให้คุณไปปิด power ก่อน แล้วก็เปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่ให้ตัวบลูทูธมันทำงานเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณก็มาเปิดบลูทูธที่มือถือของคุณนะครับ แล้วก็ลองต่อเชื่อมต่อดูใหม่กับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นลำโพงหรืออะไรที่คุณจะต่อพ่วงนะครับ ดูว่าเชื่อมต่อได้ไหมนะครับนี่ครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการปิดและเปิดและก็การเชื่อมต่อบลูทูธในมือถือในระบบ Android นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ